หากคุณสามารถเก็บเงินวันละ สามสิบสี่ เหรียญต่อวัน หรือ หนึ่งพันยี่สิบแปด เหรียญต่อเดือน เพื่อแลกความคุ้มครองที่ หนึ่ง ล้านเหรียญทันที พร้อมมีเงินสะสมแบบอ้างอิงดัชนี ผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปีสามารถเก็บเงินเพื่อวางแผนเกษียณ หรือเก็บเงินเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆได้โดยการกู้ยืม ประกันชีวิตแบบ ไอ ยู แอล เป็นประกันชีวิตที่มีประกันโรคร้ายแรงแถมมาให้ด้วยถึง สิบสาม โรค เช่น มะเร็งชนิดต่างๆ หัวใจวายเฉียบพลัน เส้นเลือดในสมองแตกตีบตัน ทุพพลภาพ พร้อมคุ้มครองโรคอัลไซเมอร์ อุบัติเหตุร้ายแรง วินิจฉัยว่าจะเสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ เดือนหรือน้อยกว่า จะมีเงินก้อนเข้ามาช่วยเหลือทันที ยี่สิบ ปีที่จ่ายไปในกรมธรรม์จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อย เหรียญ ถ้าได้ดอกเบี้ยทุกปีที่ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่บริษัทสร้างตัวเลขสมมติฐานไว้ เงินจะโตแบบทบต้นทบดอก เมื่อถึงตอนอายุ หกสิบเก้า ปี จะมีเงินสะสมอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญ และยังมีความคุ้มครองที่ หนึ่ง ล้านเหรียญ ถ้าหากเสียชีวิต สามารถนำมาใช้ในรูปแบบต่างๆได้ เช่นกู้ หรือว่าใช้เป็นรายได้หลังเกษียณที่อยู่ในเงื่อนไขของบริษัท เพื่อไม่ให้กรมธรรม์ขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ การเก็บเงินที่ใส่ไปจะไม่หายไปไหน ถ้าคุณเจ็บป่วยหนักก็จะมีเงินก้อนเข้ามาช่วยเหลือ หรือถ้าเสียชีวิตผู้รับผลประโยชน์ก็จะได้รับเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญทันทีแบบไม่เสียภาษี หากท่านใดสนใจดูราคาเบี้ยประกันหรือวางแผนเกษียณพร้อมความคุ้มครองในทุนประกันอื่น โทรเข้ามาหรือว่าส่งข้อความมาหาจูนได้เลยนะคะ จูนจากรัฐฟลอริดายินดีให้คำปรึกษาทั้ง ห้าสิบ รัฐค่ะ